ด่วนแจ้งเตือน7จังหวัดริมฝั่งโขง เฝ้าระวังรับมือระดับน้ำเพิ่มสูง2เมตร ช่วง 28 กันยายน ถึง 2 ตุลาคมนี้ 7 จังหวัดริมฝั่งแม่น้ำโขง เฝ้าระวังสถานการณ์น้ำ เตรียมรับมือระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้น 1.5 ถึง 2 เมตร ช่วง 27 กันยายน ถึง 2 ตุลาคม เมื่อวันที่ 27 กันยายน 65 กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้ติดตามข้อมูลสถานการณ์น้ำท่าและปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำ ประกอบกับกองอำนวยการน้ำแห่งชาติได้มีประกาศฉบับที่ 42/2565 แจ้งว่าได้ติดตามสถานการณ์น้ำในแม่น้ำโขง พบว่าพายุไต้ฝุ่นโนรูบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง คาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามตอนกลาง ในวันที่ 28 กันยายนและจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุโซนร้อนและพายุดีเปรสชันตามลำดับ โดยจะเคลื่อนเข้าปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลางของไทยที่ 29 กันยายน ทำให้มีฝนตกหนักหลายพื้นที่และมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่ในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และลุ่มน้ำโขง ส่งผลให้ระดับน้ำในแม่น้ำโขงมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ช่วงวันที่ 28 กันยายน ถึง 2 ตุลาคม ดังนี้ 1. สถานีนครพนม จังหวัดนครพนม ปัจจุบันระดับน้ำบวก 137.85 เมตร จากระดับน้ำทะเลปานกลางต่ำกว่าตลิ่ง 5.11 เมตร คาดการระดับน้ำจะเพิ่มขึ้นในช่วงวันที่ 28 กันยายน ถึง 1 ตุลาคม ประมาณ 1.5 ถึง 2 เมตร แต่ยังคงต่ำกว่าระดับตลิ่ง 2. สถานีมุกดาหาร จังหวัดมุกดาหาร ปัจจุบันระดับน้ำบวก 130.76 เมตร จากระดับทะเลปานกลางต่ำกว่าตลิ่ง 5.96 เมตร คาดการระดับน้ำจะเพิ่มขึ้นในช่วงวันที่ 28 กันยายน ถึง 1 ตุลาคม ประมาณ 1.5 ถึง 2 เมตร แต่ยังคงต่ำกว่าระดับตลิ่ง 3. สถานีโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี ปัจจุบันระดับน้ำบวก 98.78 เมตร จากระดับน้ำทะเลปานกลางต่ำกว่าตลิ่ง 4.75 เมตร คาดการระดับน้ำจะเพิ่มขึ้นในช่วงวันที่ 29 กันยายน ถึง 2 ตุลาคม ประมาณ 2 ถึง 2.5 เมตร แต่ยังคงต่ำกว่าระดับตลิ่ง กอปพก.จึงประสาน7จังหวัดริมฝั่งแม่น้ำโขงได้แก่จังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬนครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญและอุบลราชธานี ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในเขตพื้นที่เสี่ยงภัยอำเภอองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและหน่วยงานในพื้นที่จัดเจ้าหน้าที่ติดตามสภาพอากาศและสถานการณ์น้ำอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะพื้นที่ที่มีฝนตกสะสมมากกว่า 90 มิลลิเมตรในช่วง 24 ชั่วโมงและจุดเสี่ยงน้ำท่วมขัง พร้อมตรวจสอบและซ่อมแซมคันกั้นน้ำริมแม่น้ำให้มั่นคงแข็งแรงและกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำรวมถึงปรับแผนการระบายน้ำจากเขื่อนและประตูระบายน้ำเพื่อพร่องน้ำบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ลุ่มต่ำให้เป็นแก้มลิงหน่วงน้ำเร่งระบายน้ำในลำน้ำแม่น้ำเพื่อรองรับน้ำหลากจากพื้นที่ต้นน้ำอีกทั้งยังแจ้งเตือนประชาชนที่อาศัยอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเฝ้าระวังและเตรียมพร้อมรับมือระดับน้ำที่เพิ่มสูงขึ้นจัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์เครื่องจักรกลด้านสาธารณภัยและเจ้าหน้าที่ติดตามเฝ้าระวังสถานการณ์และเตรียมพร้อมปฏิบัติการให้ความช่วยเหลือประชาชนตลอด 24 ชั่วโมง
เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ระบายน้ำรับโนรู เตือนท้ายเขื่อนรับมือระดับน้ำสูงขึ้น กองอำนวยการน้ำแห่งชาติได้ออกประกาศเรื่องเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก จากที่กองอำนวยการน้ำแห่งชาติ หรือกอนช.ตามประกาศกรมอุตุนิยมวิทยา เรื่องพายุไต้ฝุ่นโนรู คาดว่าพายุนี้จะเคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยในช่วงวันที่ 27-28 กันยายน 2565 ซึ่งจะส่งผลทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมาก กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งในช่วงเวลาดังกล่าว โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคกลางที่กระทบกับจังหวัดลพบุรี ที่มีพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมฉับพลัน น้ำไหลหลาก ในอำเภอที่เสี่ยงคืออำเภอลำสนธิ และอำเภอพัฒนานิคม นอกจากนี้ยังส่งผลให้น้ำในแม่น้ำป่าสักมีปริมาณเพิ่มมากขึ้น และไหลลงสู่ตัวเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ เพื่อเป็นการป้องกันความเสียหายต่อทรัพย์สินของประชาชน จากการที่ระดับน้ำในแม่น้ำป่าสักเพิ่มขึ้น รวมทั้งปริมาณน้ำท้ายเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จะเพิ่มขึ้นในช่วงระยะเวลาดังกล่าว ทางโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาป่าสักชลสิทธิ์ ขอให้ประชาชนในพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด โดยจะมีการทยอยระบายน้ำจากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ลงสู่ท้ายเขื่อน และจะให้กระทบกับประชาชนที่อาศัยอยู่ท้ายเขื่อนน้อยที่สุด ในการรองรับน้ำเหนือ สำหรับปัจจุบันปริมาณน้ำไหลลงอ่างวันนี้พบว่าเพิ่มขึ้นมีน้ำไหลลงอ่าง 32 ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งได้ระบายน้ำลงสู่ท้ายเขื่อน 120 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที หรือ 10 ล้านลูกบาศก์เมตร ขณะที่ปริมาณน้ำที่เก็บกักในตัวเขื่อน 463 ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นร้อยละ 48 สำหรับในพื้นที่จังหวัดลพบุรียังคงมีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้บางพื้นที่ที่มีบ้านเรือนประชาชนถูกน้ำท่วม ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เร่งให้การช่วยเหลือด้วยการนำเครื่องสูบน้ำเร่งระบายน้ำ ทางด้านดร.สยาม ลววิโรจน์วงศ์ โฆษกสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศ หรือจิสด้ากล่าวว่า ขณะนี้พายุโนรูได้เคลื่อนตัวผ่านเกาะลูซอน ประเทศฟิลิปปินส์ จากนั้นจะเคลื่อนตัวเข้าสู่ทะเลจีนใต้ เข้าตอนกลางของประเทศเวียดนาม ในวันที่ 27 กันยายนนี้ โดยจะส่งผลกระทบต่อประเทศไทย วันที่ 28-30 กันยายนนี้ พายุลูกนี้จะทำให้มีฝนตกมาก บริเวณภาคอีสานตอนกลาง ตอนล่าง ภาคกลาง ภาคเหนือ และภาคตะวันออก การเคลื่อนตัวของพายุโนรู คาดว่าเข้าสู่ประเทศไทยวันที่ 28 กันยายนนี้ โดยพื้นที่น่าห่วงคืออุบลราชธานี ศรีสะเกษ และพื้นที่บริเวณลุ่มน้ำชีและมูล เพราะปริมาณน้ำในลำน้ำขณะนี้หลายจุดเกินความจุ จนส่งผลให้บางพื้นที่มีน้ำท่วม และถ้ามีฝนจากพายุเข้ามาอีก จะทำให้มีพื้นที่ถูกน้ำท่วมเพิ่มขึ้น จนส่งผลกระทบต่อประชาชน ขณะเดียวกันอ่างเก็บน้ำขนาดเล็ก ขนาดกลาง ในพื้นที่ภาคอีสานตอนนี้ ส่วนใหญ่มีน้ำมากเกือบเต็มความจุแล้ว จากการเฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ลุ่มน้ำชีและมูล 2 เดือนที่ผ่านมาพบว่า มีพื้นที่น้ำท่วมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากปริมาณน้ำล้นเกินความจุของลำน้ำ และคาดว่าการเคลื่อนตัวเข้ามาของพายุโนรู จะส่งผลกระทบซ้ำเติมมากขึ้นในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะพื้นที่อุบลราชธานีที่เป็นจุดไหลมาบรรจบกันของลำน้ำชีและมูล ก่อนจะไหลลงสู่แม่น้ำโขง ขณะนี้มีพื้นที่เกษตรกรรมบริเวณลุ่มน้ำชีและมูล ได้รับผลกระทบจากน้ำฝนในพื้นที่แล้ว 2.3 ไร่ และพื้นที่น้ำท่วมแล้วประมาณ 300,000 ไร่ คาดว่าเมื่อพายุโนรูเคลื่อนตัวเข้ามา จะทำให้มีน้ำฝนเพิ่มขึ้น จนทำให้มีพื้นที่ได้รับผลกระทบเพิ่มมากขึ้น